พี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้บ้านผู้ใดได้ครับ ไม่ใช่เหรียญนะครับ เพิ่นมา หน้าลุงนั่นแหละ มาจ่อเบิ้งผัว ผัวมาเฮ็ดงานอยู่หน้าลุงนะครับ แต่ว่า ผมว่าสามารถถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งได้อยู่บริเวณหน้านะครับเพราะว่าข้าเจ้า หน้าอยู่ใกล้ๆกันข้าเจ้าเปิดเครื่องเสียง เพลงลอยมานะครับ
เออเขาจะไปจ่ายแล้วดอกเขาไม่ได้ดอก ถ้าภารกิจ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ่อผัวอีกแล้ว <laughs> ตู่โยเห็นงานอยู่น้าบ่เรามาเห็นหยัง
เฮ็ดอันนั่นหน้าผู้ต้องพูด
เฮ็ดอีหยัง
อาจารย์ต้องพูด
เฮ็ดอีหยัง
เอาฝุ่นถมเหรอจักเขาเจ้าจะใส่เฮ็ดหยังกันเรื่องเขาเจ้า
เออ โอ้ยมาแต่งตัวดีแท้ป่ะ
เลาะเตียง
หันแต่งตัวอยู่บ้านพัน แต่งตัวว่างามบัดออกมาน้ำผัวมาจ่อบ่ผัวอยู่น้าพันแต่งตัวงามเนาะ
เอาสิไปวัดแหม่
เฮ้อเออสิไปวัด
จ้า
เออ <laughs> เอาไปซะพ่อบอกน้ำลายเดี๋ยวไปมันจะบ่ทันเด้อไป <laughs> ครับไปไปไป
ไปซื้อถุงแม่เพชรเราไปเที่ยง
เอ อไป
ไปกินข้าววัดคุณนักคุณ
ไปกินรวด <laughs> ครับพี่น้องเพิ่นม่านซองเมืองผัวอยู่หน้าลุงนะครับพอดีผัวเพิ่นมาเอาฝุ่นใส่หน้านี่แหละเพิ่นมาจอบ <laughs> แต่งตัวว่ามันสิไปเอาบุญ นี่คือสุดจอบผัวครับพี่น้อง ชุดจอบผัวยายทองเหรียญนะครับ ไปโลด <laughs> โอ้ยแข็งแรงขนาดครับพี่น้องครับ ไปวัด
สิไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไปหยังก็ว่าวัดไปฟังธรรมบ่
ไปขอได้กิน
<laughs> ขอได้กิน ฟังหันพ่อไอเดือน
จ้ะ
ลูกสาว เขาบอกว่าเขาสิไปเสียดอกมันชาปนกิจนะ
จ้ะ
อุ้ย ลิปสติกไหม เจ้าสิเอาตุ้มหูย้ายใส่ตุ้มหูวะเดี๋ยวสิหาตุ้มหูให้ แม่บ้านเขาหาตุ้มหูไปให้นะ
จ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวไปวัดกันเอาได้สิไปสิมา เอา
เฮ้ย อะไรก่อน
ไปวัดกัน
ไปตัว <laughs> ครับพี่น้องไปสิไปวัด ไปขอแนวจิตวัดปะนะ
<laughs> ไม่ได้ไปจากนั้นด้วย
มื้อนี้วันพระบ่มื้อนี้
วันพระมือดับสับ
มื้อนี้วันพระแนวกินหลายไห
จุบนั่นเขาสิมากินเขาเพี้ยนนี้ ไปเฮ็ดงานไปกันจ้า จักเป็นหนังแดงเต็มมืออยู่
ไปวัด ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันพระเพิ่นเลยสิไปวัดนะครับ บ่ไปฟังเทศน์เด้ แต่ว่าสิไป แนวกินหลายไป กินข้าวหลายน้ำอัดลมอะนะ ใจบ่ ให้กินข้าวหลายน้ำอัดลมอะนะ ไปไป ให้กินข้าวหลายน้ำอัดลมไป เพิ่นสิแล้วแล้วนั่น
แล้วไงบ่
แล้วตัว
ผมก็มีแต่อันนั้นได้
เขาจะเสียให้ดอก ฌาปนกิจ ลูกเขาเป็นคนรับผิดชอบ เข้าใจบ่
จ้ะ แต่ข้อยใช้บ่
มันบ่มีดอกหมา เข้าไป มันจะบ่ทัน
หมาวัดเนี่ย
ฮะ
กัดข่อย
บ่กัดดอก
แล้วใส่เสื้อเต้
ไปวัดมาแล้ว
มาแล้ว
เปลี่ยนชุดใหม่บ่ที่นี่
เปลี่ยนชุดใหม่แล้ว นี่ของแม่เนี่ยนี่
เออ ดีแล้วละ มันของใหญ่เนี่ยดอก
มาขับไปใส่บ่หุ้มก็ได้
บักแป๊บ พี่น้องครับ เพิ่นสิมาขายบักแป๊บให้แม่ใหญ่เนื้อ 30 บาท มันขายแพงแท้
อันนี้บ่ได้ขาย สิมาขอน้ำใจ
เอาไปหยังอีก เงินมื้อเช้าก็ให้แล้ว
วิทยุแหม น่ะ ไหว สิไปนอนฟังแหม
โอ้ย แม่ใหญ่เหรียญเนาะ
อันซุมนั้นมา เจ้าคอยสิซื้อขนมปังกับนม
ข้อยเอาให้เจ้าจะไปซื้อหยังมื้อเช้านี่
เอ๊ะ
ข้อยเอาให้เจ้าจะไปซื้อหยัง
ข้อยก็ซื้อถุงกับซื้ออันนี้ยังสไปกับขนมปังนี่
อย่าไปกินหลายน้ำอัดลมอะนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดอก ข้อยจะเอาให้ดอก ได้ยินบ่
จ้า
โอ้ ใส่ชุดหมวกโก้ ลายอีก เสื้ออีก อันมื้อเปลี่ยน เปลี่ยนอยู่หมดมื้อบัดทีนี้ <laughs> ไม่ใช่เหรียญ ขังไว้หมามันเห่า
เขาเจ้าก็ว่า ว้า ได้เนี่ย คือผู้ดีของเขาปุยลุยแต่เด้
ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว นั่น ลุงเปมาเอา <laughs> ไม่ใช่เหรียญไปขาถิ่มเนี่ย
ไป ให้ไปยกขาลูกเดียว
เออ
ยามคืน
เออ
ที่สิ่งใหญ่
ซื้อ บ่ได้กินเหล้า
ซื้อมากอกแล้วนี่
ให้ทองเหรียญ
นี่เด้ ตาบ่เห็นหุง ได้เลยก็ได้
ทองเหรียญ
จ้า
แล้วให้ยกขา
เออ ไปวัดแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่พี่น้องครับ ใส่หมวกแก๊ปทหาร เสื้อลาย กางเกงขาสั้น รองเท้า โอ้ย กูอยากเปลี่ยนอยู่เหมือนมื้อได้มื้อนี้ บักแปบสิมาขายให้แม่ใหญ่เนื้อ 30 บาทนะครับพี่น้อง <laughs> แม่ใหญ่เนื้อย่างนี้แล้ว
เบิดเอาเด้
คือขายแพงแท้
เอาอันนี้มากิน จะมาขอน้ำใจพุ่นไหม
มาขอแต่น้ำใจข่อย ข่อยบ่มีน้ำใจให้เจ้าแล้วล่ะ <laughs> หมดแล้วน้ำใจข่อย เอาไป มื้อเช้าก็เอาให้แล้ว จะไปซื้อตั้งแต่น้ำอัดลมกินหลาย เข้าใจบ่
ขนมปัง ตัวอันนั้นมันแซ่บ
เออ น้ำอัดลมมันแนวดี
กินแล้วก็ไว้หั่น เราก็สิใส่ตู้เย็นไว้เขากิน
เออ ดีแล้ว จ่าย บัดทีนี้จำไว้เด้อ บัดทีนี้เบิ่งสิบอก เก็บน้ำ โอ้ เก็บเงินค่าน้ำไว้ แล้วก็เก็บเงินค่าไฟไว้ ซื้อกระปุกออมสินมาหยอดไว้เด้อ
จ้า
ต้องรับผิดชอบกับของเด้อต่อไปนี่ ถ้าเขามาเก็บค่าไฟ บ่มีเงินค่าไฟให้ ข่อยไปรื้อไฟออกเด้ <laughs> ได้ยินบ่ ต่อไปใต้เตียง เออ ไปที่เมียบ้าน กว่าจะไปธุระ เออ อุ้ย กูหลายไม่ใช่เหรียญ <laughs> ยายทองเหรียญ <laughs> เออ ไป นำจอบตะผัว เออ